นี่เราก็ค่อยกินข้าวงานเจ้าของ
ครับสวัสดีครับก็คือมาเล่นคลองนะครับเนาะมาเบิ่ง เพิ่นยกสะดุ้ง นะครับแล้วบัดนี้ผมก็เลยว่าโอ้มันว่าง เห็นเพิ่นยกผมก็เลย ยกลองเบิ่งนะครับแต่เป็นสะดุ้งเพิ่นนะครับแต่ที่นี่ มันเป็นสะดุ้งเพิ่นผมก็เลย ก็คือสิลองยกลองเบิ่ง ถ้ามันถูก ก็ถือว่าปลามันกำลังแล่นนะครับ เบิ่ง ก็สิยกเบิ่งอีกจักระยะหนึ่งนะครับนะถ้าสมมุติว่า หากมันยกเกิดว่ามันหมานนะครับเนาะ มาเบิ่งครับพี่น้อง โอ้เต้นออกครับ ยกสาม แต่ว่า มัน ครับจังว่าอยู่มันอีหยัง มันอีหยังขึ้น
ยกอยู่หรอกยกเจ้าของนี่ล่ะ
แต่นะครับผม คันมักคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แหน่เด้อครับผม ที่สำคัญคอมเมนต์ไว้นำครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อไปครับผม สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ